พิซซ่ากับไก่ทอดนะจ๊ะโต๊ะหมายเลข4นะเอาไปเสิร์ฟด้วยนะจ๊ะ
โอเคได้เลยค่ะพี่สาวลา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 โต๊ะนี้นี่เอง สวัสดีค่ะคุณลูกค้าพิซซ่ากับไก่ทอดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยที่สั่งได้แล้วนะคะ เชิญทานให้อร่อยนะคะ
อ๋อขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะหนูโอ้โหหน้าตาดีเหมือนกันนะเราน่ะ
ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเรียกหนูได้ตลอดเลยนะคะ
อ๋อได้เลยจ้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะพิซซ่าร้านเรานะคะทำสดใหม่ร้อนๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่านะคะเด็กที่ชื่อว่าเชอรี่เนี่ยวันนี้มาทำงานหรือเปล่าคะอ๋อหนูเชอรี่เหรอคะมาค่ะด้านในเลยค่ะว่าแต่นะคะคุณลูกค้าไม่สั่งอะไรทานหน่อยเหรอคะ งั้นฉันเนี่ยเอาเป็นน้ำองุ่น1แก้วแล้วกันนะคะรบกวนด้วยนะได้เลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเย็นๆเต็มแก้วเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีออเดอร์เข้ามานะ เป็นน้ำองุ่นนี่เอง เดี๋ยวเราเนี่ยมากดน้ำองุ่นดีกว่า ชืบได้แล้วหอมจังเลยอะ
อ้าวหนูเชอรี่จ้าเจอกันอีกแล้วนะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่ซีซี่ วันนี้เนี่ยมาทานพิซซ่าหรอคะ
อ๋อจริงๆแล้วน่ะฉันไม่ได้จะมาทานพิซซ่าหรอกนะก็แค่มาสั่งน้ำองุ่นนิดหน่อยแหละแต่ว่านะฉันเนี่ยจะมาหาเธอต่างหากล่ะ
อ้าวน้ำองุ่นอันนี้เนี่ยเป็นของพี่ซีซี่หรอคะโถเออก็นึกว่าของใครน่ะ นี่เชิญทานให้อร่อยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะสดชื่นจังเลยอะ
ว่าแต่นะคะพี่ซีซี่เนี่ยมาหาหนูมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าฉันเนี่ยจะมาคุยกับเธอเรื่องงานหน่อยอะนะวันนี้เนี่ยเลิกงานเมื่อไหร่หรอเดี๋ยวฉันเนี่ยขอคุยอะไรด้วยนิดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋ออีกประมาณ15นาทีนะคะ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว เดี๋ยวพี่ซีซี่เนี่ยนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ หาอะไรทานไปก่อนนะ
โอเคจ้ะได้เลยนะเดี๋ยวฉันน่ะนั่งรอเธอแล้วกันนะจ๊ะ ที่นี่เนี่ยอากาศเย็นๆดีจังเลยนะ
มาแล้วค่ะพี่ซีซี่ หนูเลิกงานแล้วค่ะ
อ้าวหนูเลิกงานแล้วเหรอจ๊ะว่ายังไงหิวไหมจ๊ะทำงานเหนื่อยๆเนี่ยทานอะไรไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ซีซี่ หนูเนี่ยยังไม่หิวเท่าไหร่หรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ ว่าแต่นะคะ เรื่องที่พี่ซีซี่เนี่ยจะคุยกับหนูอะคืออะไรหรอคะ
อ๋อเรื่องที่ฉันจะคุยกับเธอเนี่ยก็คือเรื่องงานน่ะนะครั้งก่อนเนี่ยเธอ cast โฆษณาไปนะโฆษณาตัวนั้นเนี่ยดังกระฉูดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะฉันก็เลยอยากจะมาชวนเธอเนี่ยไปเป็นนักแสดงยังไงล่ะเธอสนใจไหมจ๊ะ
นักแสดงเหรอคะพี่ซีซี่แต่ว่าอย่างหนูเนี่ยจะเป็นนักแสดงได้เหรอคะไม่มีพื้นฐานอะไรเลยอะ
ได้อยู่แล้วจ้ะทำไมจะไม่ได้ล่ะทุกคนเนี่ยสามารถทำตามความฝันและก็ความชอบได้หมดเลยนะว่าแต่นะหนูเนี่ยอยากจะเป็นนักแสดงหรือเปล่าล่ะ
นักแสดงเนี่ยหนูก็เคยคิดอยากจะเป็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะความมั่นใจของเราเนี่ยมันสามารถฝึกฝนได้นะจ๊ะถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยฝึกฝนบ่อยๆนะเราก็จะมั่นใจมากขึ้นและก็กล้าแสดงออกมากขึ้นยังไงล่ะอย่างหนูเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะเชื่อพี่สิ
งั้นเหรอคะ งั้นหนูขอกลับไปคิดก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะแล้วถ้าหนูสนใจนะโทรมาหาฉันได้ทุกเมื่อเลยนะจ๊ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะฝึกฝนการเป็นนักแสดงให้หนูเองนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ซีซี่ที่ให้โอกาสหนูนะ
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันไปส่งเธอละกันนะจะได้กลับบ้านปลอดภัยนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยเริ่มเย็นมากแล้วนะ
โอเคได้เลยค่ะพี่ซีซี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะลาลาลาวันนี้เนี่ยฉันมาโรงเรียนแต่เช้าเลยเอ๊ะแต่ว่านะใครอะเฮ้ยนี่มันเชอรี่นี่นาเชอรี่จ้าเธอมาทำอะไรตรงนี้อะใครเรียกฉันน่ะ ง่วงจังเลยอ้าวว่าไงจ๊ะแอลลี่ฉันกำลังรอเธออยู่พอดีเลยอะเดี๋ยวก่อนนะเชอรี่เธอรอฉันอยู่อย่างนั้นหรอมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะคือว่าฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยนะพอดีว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ซีซี่มาที่ที่ทำงานฉันน่ะแล้วพี่เขาก็ชวนฉันไปเป็นนักแสดงอะแต่ว่านะฉันไม่มั่นใจเลยว่าจะเป็นดีไหมอะฉันก็เลยอยากมาปรึกษาเธอหน่อยอะว้าวจริงเหรอเชอรี่เป็นนักแสดงเลยนะโอ้โหเธอเนี่ยดีจังเลยอะสุดยอดไปเลยเธอเนี่ยห้ามปฏิเสธเด็ดขาดนะดีแล้วแหละที่เธอเนี่ยมาปรึกษาฉันนะฉันเนี่ยจะให้เธอตอบตกลงไปเลยแต่ว่านะแอลลี่ฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยอะทำไงดีไม่เป็นไรหรอกนะเชอรี่ก่อนอื่นเลยนะฉันว่าเนี่ยเธอรีบตอบตกลงพี่ซีซี่ไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวฉันเนี่ยให้ยืมมือถือก็ได้นะโอเคจ้ะแอลลี่เดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวโทรหาพี่ซีซี่ก่อนแป๊บนึงนะดูเหมือนว่าจะเป็นเบอร์นี้นะสวัสดีค่ะพี่ซีซี่หนูเองนะคะเชอรี่ค่ะ
อ๋อหนูเชอรี่เองเหรอจ๊ะว่ายังไงจ๊ะ
อ๋อพอดีว่าหนูจะมาคุยเรื่องที่พี่ซีซี่เนี่ยชวนหนูไปเป็นนักแสดงอะค่ะหนูสนใจอยากจะเป็นค่ะ
อ๋อดีมากๆเลยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยววันพุธตอนเย็นเนี่ยหนูว่างไหมมาเจอฉันหน่อยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปรับที่โรงเรียนแล้วกันนะจ๊ะ
อ๋อวันพุธตอนเย็นหนูว่างค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ซีซี่
จ้าไม่เป็นไรนะจ๊ะไว้เจอกันวันพุธหลังเลิกเรียนนะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ซีซี่นี่ไงเห็นไหมล่ะแค่เธอเนี่ยโทรไปตอบตกลงนะก็ง่ายมากๆเลยแค่นี้นะก็เรียกความมั่นใจได้แล้วหนึ่งขอบใจเธอมากเลยนะเอาลี่แต่ว่านะตัวฉันเองอ่ะก็ยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอยู่ดีอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยอ่ะไม่รู้จะเป็นนักแสดงไหวไหมไม่เป็นไรหรอกนะเชอรี่เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยเองหลังเลิกเรียนนะเธอไปกับฉันละกันนะโอเคจ้ะเอาลี่ขอบใจเธอมากนะ
เอาล่ะนักเรียนคาบนี้เนี่ยก็คาบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะยังไงก็เดี๋ยวครูเนี่ยจะสั่งการบ้านไปนะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเอามาส่งด้วยนะจ๊ะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันนะ
เย้ในที่สุดเนี่ยก็เลิกเรียนแล้วสักทีนึงเอาล่ะเชอรี่จ้าเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันดีกว่านะโอเคได้เลยจ้ะเอาลี่
เอะอะไรกันน่ะสองคนนั้นน่ะมีนัดวางแผนไปไหนกันหลังเลิกเรียนอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันเนี่ยตามไปส่องดีกว่า
เดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอไปเองนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรานะไปขึ้นรถเมล์กันดีกว่ารถเมล์งั้นเหรอโอเคจ้าได้เลยนะ ขึ้นรถเมล์อย่างนั้นเหรอได้ยินแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะตามไปเลย
อ้าวนี่เจด้าเธอมาทำอะไรตรงนี้อ่ะฉันก็ตามหาตั้งนานแน่
อ้าวว่าไงจานีออนตามหาฉันอย่างนั้นเหรอปกติเนี่ยไม่เห็นตามเลยนะคือว่าปกติเธอไม่ได้รีบเดินออกมาแบบนี้ดิฉันก็เลยงงว่าเธอหายไปไหนอ่ะแหมนีออนไม่ต้องมาปากแข็งหรอกนะฉันรู้นะว่านายอ่ะคิดถึงฉันน่ะ
อะไรของเธอเนี่ยเฮ้อนอนหลับสนิทหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไปดีกว่า
นี่ฉันลืมถามไปเลยนะเธอเนี่ยเห็นเชอรี่หรือเปล่าอ่ะอ้าวเชอรี่อย่างนั้นเหรอเรื่องอะไรฉันจะบอกนายล่ะเอ๊ะแต่ว่านะแล้วนางเชอรี่กับแอลลี่หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยนี่คลาดสายตาฉันเหรอเนี่ยโถเอ้ยคุยกับนีออนแป๊บเดียวเนี่ยหายไปเลยอะว่าไงตกลงเนี่ยเธอเห็นเชอรี่หรือเปล่าอะนี่นีออนถ้าจะมาถามเรื่องเชอรี่อะนะหยุดถามไปได้เลยฉันไม่เห็นหรอกอ้าวอย่างนั้นเหรองั้นฉันกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบายนี่นีออนเดี๋ยวก่อนสิรอฉันด้วยสิ นี่แอลลี่จ้าพาฉันมาที่นี่ทำไมอย่างนั้นหรออ๋อก็ฉันเนี่ยจะพาเธอมาเปลี่ยนลุคยังไงล่ะเพื่อเสริมความมั่นใจของเธอน่ะ
เปลี่ยนลุคเสริมความมั่นใจอย่างนั้นหรอมันจะช่วยได้หรอแอลลี่
ช่วยได้สิจ้าฉันเนี่ยได้ข่าวมานะว่าที่นี่เนี่ยเขามีทรงผมใหม่มานะเธอเนี่ยต้องมาลองสักหน่อยแล้วเผื่อว่าเธอเนี่ยจะชอบนะจะได้เสริมความมั่นใจยังไงล่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยลองดูก็ได้นะคุณลุงคะหนูได้ข่าวมานะคะว่าที่นี่เนี่ยมีทรงผมมาใหม่ทั้งหมด3ทรงเลยอะคุณลุงช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
โอเคได้เลยจ้าแต่ว่านะเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นทรงผมผู้ชายมาใหม่นะจ้าลองดูนะชืบเลยนี่มันเป็นทรงนี้นะถูกใจไหมจ้า
นี่แอลลี่ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะฉันดูเป็นยังไงบ้างอะฉันว่านะทรงนี้เนี่ยยังไม่เหมาะกับเธอนะคุณลุงคะขอเปลี่ยนทรงได้ไหมอะ
โอเคจ้าได้เลยงั้นเดี๋ยวเชิญอีกเครื่องนึงนะด้านในเลยนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันน่าจะมาทำทรงผมทรงใหม่ให้กับเธอแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวคอยดูดีๆล่ะอันนี้ก็คือทรงใหม่ทรงที่สองนะที่เพิ่งเข้าร้านมาเลยเป็นยังไงล่ะถูกใจไหมจ๊ะ
หนูว่านะคะทรงนี้เนี่ยก็ยังไม่เหมาะนะอันนี้เนี่ยมันดูทอมๆเป็นผู้ชายไปหน่อยอะค่ะขอทรงอื่นได้ไหมคะ
โอเคจ้ะได้เลยก็มีอีกทรงหนึ่งนะเป็นทรงนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะชูแวะเป็นยังไงจ๊ะถูกใจไหมเอ่ย
เป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะเอาลี่ทรงผมของฉันน่ะฉันว่านะทรงผมอันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะกับเธอเท่าไหร่เลยอะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูอีกร้านนึงดีกว่านะ
สวัสดีจ้าต้องการทรงผมแบบไหนเหรอจ้าบอกพี่ได้เลยนะ
อ๋อพอดีว่าหนูได้ข่าวมานะคะว่าที่นี่เนี่ยก็มีทรงผมใหม่มา3ทรงอะค่ะอยากเปลี่ยนลุคให้เพื่อนเลยอยากแนะนำทรงผมได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยนะจ๊ะแต่ว่านะเครื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงผมแบบนี้นะจ๊ะนี่ชูแวบเลยเป็นยังไงจ๊ะหนูชอบหรือเปล่าน่ะ
หนูว่านะคะทรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้นะมันดูเป็นผู้ชายจังเลยอะ
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องนะลองไปอีกเครื่องหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวลองดูเครื่องนี้นะจ๊ะเป็นแบบมาใหม่เลยนะหนูเนี่ยจะชอบหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่สาวเนี่ยทำให้นะจ๊ะเป็นไงบ้างจ๊ะสวยหรือเปล่านะ
ก็ดูเหมือนว่าจะสวยอยู่นะคะ แต่ว่านะมันยังขาดอะไรอยู่อะทำไมหน้าผากเนี่ยมันดูแหม่งๆจังเลยอะค่ะ ไม่เอาทรงนี้ได้ไหมอะ
อ๋อ งั้นเหรอจ๊ะ งั้นไม่เป็นไรนะ หนูลองดูในนิตยสารดูซิว่ามีอะไรเนี่ยน่าสนใจ ลองดูแบบนี้นั้นได้เลยนะจ๊ะ
แบบในนี้เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะจะทำให้เชอรี่อะงั้นหนูเอาแบบนี้ค่ะ เจอแล้วค่ะในนี้เลยนะ ลองดูค่ะ
โอเคได้เลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวเอาตามนี้แล้วกันนะชูแวบเลย นี่เป็นไงจ๊ะ ถูกใจหรือเปล่าเอ่ย
ว้าวเชอรี่ทรงผมทรงนี้นะเหมาะกับเธอมากเลยอะฉันรู้สึกว่าเธอเนี่ยเหมาะกับทรงนี้สุดๆเลย ว้าวทำไมสวยจังเลยอะหูยขอบใจเธอมากเลยนะอัลลี่เธอเนี่ยเลือกให้ฉันถูกใจมากๆเลยอะฉันดีใจนะที่เธอชอบอะแล้วก็เธอเนี่ยดูมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเลยอะว่าไหมก็จริงอะนะ ฉันรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นเลยอะเอาล่ะเชอรี่เดี๋ยวเรานะกลับบ้านกันดีกว่าจ้ะพรุ่งนี้เนี่ยไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ โอเคจ้ะบ๊ายบายนะอัลลี่กลับบ้านดีๆนะ
อ้าวหวัดดีแอลลี่มาแต่เช้าเลยงั้นหรอ
อ้าวหวัดดีจ้ะคอปเปอร์เธอก็มาแต่เช้าเหมือนกันนะ วันนี้เนี่ยอากาศดีดีจังเลยนะ นั่งข้างฉันไหมล่ะ
ก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวฉันขอนั่งข้างเธอแล้วกันนะ
นี่ฉันยังไม่มีเบอร์เธอเลยนะ ฉันขอเบอร์เธอได้ไหมล่ะ หรือว่าไลน์ก็ได้นะ
เออจริงด้วยนะ เดี๋ยวฉันให้ไลน์เธอแล้วกันนะ อันนี้ ID ไลน์ฉันน่ะ
นี่เจด้าเธอเห็นอะไรเปล่าอะแอลลี่กับคอปเปอร์เนี่ยยังไงยังไงอยู่นะ เธอดูดิ พูดเรื่องอะไรเนี่ยเพอเจอร์กับนีออนแอลลี่เนี่ยนะจะไปชอบคอปเปอร์ได้เหรอฉันว่าไม่ใช่หรอก อะไรของเธอเนี่ยฉันก็แค่เดาๆไปอย่างนั้นน่ะนะ ยังไม่ทันพูดอะไรเลย อยู่ๆก็พูดมาแล้วจะทำสีหน้าอารมณ์เสียทำไมเนี่ย เรื่องของฉันน่ะยุ่งจังเลยนะ เอ๊ะแต่ว่านะ ฉันรู้สึกเหลือบเห็นอะไรอะตรงนู้นน่ะได้เห็นเหมือนกันไหมนั่นเด็กใหม่โรงเรียนเราหรือเปล่าอะ
อะไรอย่างงั้นหนอเจด้าไหนฉันขอดูมั่งสิ
เฮ้ยใครอะทำไมน่ารักจังเลยอะโอ้โหขอบใจมากเลยนะเจด้าที่บอกฉันน่ะเฮ้ยน่ารักอะแบบนี้นะฉันว่าเนี่ยฉันต้องไปขอเบอร์สักหน่อยแล้ว นี่นีออนอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปขอเบอร์ใครมั่วซั่วได้ยังไงฮะอ้าวก็สาวคนนี้น่ะน่ารักจะตายเธอไม่เห็นหรือไงอะฮะดูดิอ้าวสวัสดีจ้ะเชอรี่มาโรงเรียนแล้วเหรอจ๊ะ
ฮะอะไรนะ นี่เธอเรียกคนนี้ว่าเชอรี่งั้นหนอฉันนึกว่าเด็กใหม่อะ
ใช่แล้วแหละคนนี้เนี่ยเชอรี่นั่นแหละ พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยฉันพาไปทำผมทรงใหม่มาน่ะ เป็นไงน่ารักหรือเปล่า
น่ารักดีนะ ฉันเนี่ยตกใจแทบแย่เลยอ่ะนึกว่าเด็กใหม่นะเนี่ย ที่แท้เนี่ยเธอเป็นเชอรี่นั่นเอง
ฮะอะไรนะ นั่นเชอรี่งั้นเหรอนายได้ยินไหมนีออน
เออฉันก็ได้ยินเหมือนกันน่ะเฮ้ยใช่เหรอทำไมน่ารักขนาดนั้นน่ะ
หวัดดีจ้าคอปเปอร์แอลลี่ทำอะไรกันอยู่น่ะ อ๋อพอดีว่าฉันกำลังนั่งเล่นยามเช้าน่ะอากาศวันนี้เนี่ยดีดีมากๆเลยแหละ
ใช่แล้วแหละวันนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยนะ อีกอย่างเนี่ยวันนี้เธอน่ารักเป็นพิเศษเลยนะเชอรี่
แหมก็พูดไปนะคอปเปอร์ยังไงก็ฉันขอบใจเธอมากเลยนะสำหรับคำชมน่ะ
อ๋อฉันพูดจริงๆนะเธอน่ารักมากๆเลยวันนี้ดูหวานแหววมากๆเลยอะ
นี่เจด้าเธอเห็นเหมือนกันไหมอะคอปเปอร์เนี่ยมันกำลังจะจีบเชอรี่อะฉันดูออกนะอะไรของเธอเนี่ยนีออนตะกี้นี้เนี่ยยังจับคู่คอปเปอร์กับแอลลี่อยู่เลยนะเฮ้ยหน้าหมั่นไส้ชะมัดเลยอะดูสิคอปเปอร์เนี่ยนะอยู่ท่ามกลางสาวๆไม่เหมือนฉันเลยอะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นีออนยังไงเนี่ยนายก็มีฉันอยู่ตลอดนะยังไงก็ตามนะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปทักทายเชอรี่ดีกว่าเชอรี่จ้าวันนี้เนี่ยน่ารักจังเลยนะอ้าวนีออนเธอเองเหรอใช่แล้วแหละวันนี้เนี่ยเธอน่ารักมากเป็นพิเศษเลยนะอยากได้กุหลาบสักช่อไหมจ๊ะเออไม่เป็นไรจ้ะนีออนเธอไม่ต้องลำบากเอามาให้ฉันก็ได้นะลำบากที่ไหนกันล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยสั่ง Grab เอาดอกไม้มาส่งเธอเลยนะเอาไหมจ๊ะเออไม่เป็นไรดีกว่านะนีออนยังไงก็ขอบใจเธอมากนะเอ้ยนีออนนะฉันพูดอะไรเนี่ยไม่ฟังฉันบ้างเลยเดินไปหานางเชอรี่ซะอย่างนั้นน่ะดูสิใครๆก็ลุมล้อมนางเชอรี่เฮ้ยฉันนะรู้สึกหมั่นไส้จริงๆผมใหม่นั่นน่ะคิดว่าสวยนักหรือไงอะฮะมันไม่คงทนถาวรหรอกนะฉันจะบอกให้คอยดูนะเธอเนี่ยเสร็จฉันแน่นางเชอรี่